เอาละครับก็นี่เรากำลังเดินทางนะครับ ออกไปดูพระกัน อันนี้เท่าไหร่พี่
1,070,000
แชร์แน่นอนพี่แต่ราคา ตังค์ไม่พอ พอดีเดี๋ยวจะมีไปซื้อพระชุดใหญ่ๆชุดหนึ่งเดี๋ยว ตามไปดูกันว่ามีอะไรขอมาเก็บกระสุนก่อนกลัวตังค์ไม่พอ เอาละครับก็นี่เรากำลังเดินทางนะครับ ออกไปดูพระกัน วันนี้นัดกันที่สถานที่แถววงเวียนพระราม5แต่ใช้คำว่าเซียนนะจริงๆพี่เขาก็เป็นลูกค้าพระผมเนี่ยเป็นคนเคาะประมูลพระอยู่กับผมนี่แหละ นะครับแล้วเป็นลูกค้าเก่าผมตั้งแต่สมัยนู้นเลยด้วยนะ ซื้อพระกับผมมาไม่น่าจะต่ำกว่า 5-6 ปีแล้วเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเงินนะเขาก็มีตังค์อยู่แล้วแต่ว่าอยากได้พระเขาคือพอหายไปนานเนี่ยก็เลยมาถามว่าพี่มีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นก็คุยกันอัปเดตกันว่าเฮ้ย พี่มีนู่นมีเนี่ยโอ้โหอยากได้เกิดกิเลสดิ พอเกิดกิเลสทำไงอะซื้อดินะครับเดี๋ยวไปดูกันมีเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนวะนะครับ1เหรียญแน่นอนสวยๆเลย นะครับเสือหลวงพ่อปาน1ตัว มีแนวโน้มว่าจะจบสูงนะครับแล้วก็ระฆังหลังค้อนชุดหนึ่งเลยนะฮะเป็นหลังค้อนยุคต้นๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เมื่อกี้ผมมาซื้อเครื่องรางชุดเลยเนี่ย
อืม
บานเลยที่ไม่อยู่ตรงนั้นมาซื้อตรงเนี้ยนัดมาแล้ว
อืม อืม
โอ้ยแท้เลยพี่เขี้ยวหมดเวลา สมัยที่ นักลงทุนเงินนิ่งผมยังไม่อยู่ พวกนี้เขาจะเทเป็นรางอย่างนี้เลยพี่เทเป็นรางนี้เลย องค์บนสุดก็จะไม่มีตัดหัวจะมีตัดล่างเดียว
อืม
องค์ล่างสุดก็มีตัดหัวอย่างเดียวข้างล่างไม่มีเขาจะเทเป็นรางเหมือนตัดชิดนะพี่เห็นไหมตัดชิดก็ตัดหัวท้ายพวกนี้กรรมวิธีการสร้างเดียวกัน พี่แล้วนี้หมดนี่ยังไงพี่ 1 2 3 4 5 6 7 5 ได้
300,000 โอ้ น่าจะขาดทุน
เนี่ยแต่พี่แท้ทุกองค์
ฟังได้
นะ อันนี้ 43
ครับ
430,000เป็น
28บวก43 71
71
ครับ อันนี้36นะพี่ บวก36ก็1,070,000
ล้านเนี่ยล้านกับ 50,000ได้ไหมพี่ มันก็ขยับกันคนละจึ๊กคนละจักกันแหละพี่ไม่มีอะไรมากมาย โอ้ย นี่พระพิมลธรรมแน่เลย
ก็ดูเป็น
อย่างนี้กี่ตังค์เนี่ยพี่
เกือบแสน
แต่แท้แน่นอนบึกบัก อ๋อ โอ้โห เขี้ยวเสือเข้าปาก อันนี้เท่าไหร่พี่ แสนเลยอ่ะพี่
ที่ไล่ให้ฟังนะครับ
800,000
ต้องไป
อย่างนี้กี่ตังค์นะพี่
บอกพี่เลย ตก710,000รวมตลับอะไรเนี่ยครับ
แท้แน่นอนพี่แต่ราคา แต่มันก็ควรจะประมาณนั้นนะพี่ หลายล้านพันล้าน ตังค์ไม่พอ เดี๋ยวผมโอน
โอนก่อนก็ได้พี่
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาพี่เดี๋ยวผมหนีพี่ทำไง
โอ้
เดี๋ยวพี่ทำอันนี้ก่อนแล้วกันนะ700,000แล้วเดี๋ยวผมก็โอน นี่ให้พี่ไปก่อนกลุ่มนี้ไปด้วย การฮัลโหล115,000
อะไรนะ
ร้านกาแฟไม่ใช่คาเฟ่
ผมมีแต่บัตรเนี่ยเว็บเป็นบัญชีพระอะไรไม่มี
21 พฤศจิกา
ผมซื้อมา
เลขที่บัญชีอะไรครับ นี่นะพี่นะ
เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม
ตัวเบา แท้ทั้งนั้นเลย
นี่แล้วองค์ที่มีจานเหรอพี่อันนี้คือจานในหุ่นเทียหรือว่าจานที่หลัง
จานจมใช่ไหมพี่ถ้าจานจมมันจะจานในหุ่น จานในหุ่นก็คือพวกนี้เวลาเขาจะกดพิมพ์นะพี่เขาจะเทเขาจะมีองค์พิมพ์ใช่ไหมพี่เป็นแม่พิมพ์ก่อนแล้วก็ไปก
อ๋อ
ดในหุ่นแล้วพวกนี้เขาจะจานในหุ่น
อ๋อ
คือเวลาเทเนี่ยพี่ผมเข้าใจว่า เขาจะต้องมีวิธีการเท ถ้าหลังค้อนเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเทยาว
ไม่ค่อยมีใครคิด อะไรเพราะว่าไม่ค่อยมีคนรู้จักเลย
มีพี่แต่ว่ามันของมันหมุนเวียนน้อยครับเวลาซื้อขายแล้วมันก็ ต้องหาคนที่ใจรักจริงๆนะพี่ผมไม่ค่อยได้คิดอะไรไงพี่บางทีเนี่ยเราอะไรแลกของได้เราอ่านว่าเราขายได้เราก็ขาย
อืม
คือตอนนี้มันมีอีกทีมคือพอผมอยู่ในภายใต้บริษัทพระเครื่องเมืองไทยของอาจารย์โทนเนี่ยเขาก็จะมีทีมงานส่งก็คือมีคนส่งภายในวันนั้นอย่างสมมติพี่ประมูลเมื่อคืนวันนี้จะต้องส่งอีเมลเสร็จอย่างวันเนี้ยช่วงบ่ายช่วงเย็นก็จะมีคนอาจจะไปส่งพี่เขาก็จะดูตารางงานว่าจะต้องไปส่งที่ไหนอะไรยังไงเงี้ยมีพี่แจ้งได้เลย พี่งั้นขอบพระคุณพี่ที่เมตตาครับที่ออมือให้
ครับพี่
อุตส่าห์อุดหนุนผมด้วย ซื้อไป ล้านกว่าบาท นะครับเหรียญหลวงปู่ทิม เจริญพร เสือพระปานตัวหนึ่งโหตัวเริ่มเลยนะ นี่เสือพระปานเนี่ยเทียบกับเหรียญนี่เห็นไหม ตลับทองลูกหนึ่งนะจ่ายเงินเสร็จทำไมรู้ไหมฮะพี่อ้วนผมแถมให้ด้วย พระเก่าผมเองนี่ดู <laughs> ซื้อไปปี61 <laughs> จำไม่ได้จำพระตัวเองไม่ได้นะฮะเราไป ดูที่สตูชัดๆกันว่ามีอะไรบ้างนะวันนี้ไปแล้ว
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ไลน์ @tone8888 TONE8888 พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร 087 349 6028